ทำอะไรอ่ะ
กินผลไม้
ผลไม้เหรอไม่กินข้าวเหรอตอนเบรกอ่ะ
กินไปแล้ว เรื่องอะไรแผ่นเบลเลอร์
ไอ้นี่แครอทป่ะ
นี่เหรอ
อ่ะกัด กรอบไหม
อืมดี แต่จานเมื่อกี้ว่าน่าจะแข็งกว่านี้แต่กำลังดี ผลไม้อบแห้ง
ผักผลไม้อบแห้ง
อืม
ง่ายเวอร์
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ไม่สนใจกินอย่างเดียวเลยเหรอไม่พูดให้เรา
ไม่จะพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างอะดูอยู่
มีกล้วยมีขนุนเอาขนุนขนุน
กล้วยขนุนแครอทนะ กระเจี๊ยบ
ไง
ดี นี่นี่กระเจี๊ยบกับกระเจี๊ยบ อืม เลอเลิศ
มาเป็นออร์แกนิกเลย
แรปเปอร์เหรอ
อืม อร่อยมากทุกคนมันกรอบมาก
นี่คือเสียงฟันแตก มันไม่เสียงผลไม้แล้วเนี่ย
ลองแครอทดู
อ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้น่าจะเสียงดังกว่า
มันใช่ไหม
แหวกครับฟังนะครับ
อ่ะอันกินขนุนปะ
ต้องทานแล้ว
อ่ะลองลองขนุนเดี๋ยวก่อน
ผมไม่หมดปากนะ
นี่นะคะ อยากขายใบส้มโอนะทุกคน
จะขายทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับผลไม้อบแห้งนะฮะนะใครสนใจ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพผลไม้อบแห้งเอาเลย
ไม่ลองดูว่า
ก็อร่อยเราทำมาได้
อืม
นะฮะใครสนใจโอ้ผลไม้เพื่อ
มีหลายอย่างมีทั้งผักและผลไม้
อืม สนใจ นะไม่หมดปากเลย
อยาก ให้เขาหยุดปากก่อนนะคะให้น้องให้น้องได้แบบพักก่อน คือไม่รู้จะขายให้หรือจะกินเลยเนี่ยไม่รู้จะขายให้หรือจะกินเลย อืม
ฝากด้วยครับอยากขายใบส้มโอนะฮะผลไม้อบแห้งนะฮะใครสนใจซื้อได้ที่เพจอยากขายใบส้มโอร้อยห้าสิบเก้าเนาะ นะฮะ สั่งซื้อได้เลยจ้า
กรอบอร่อยนะ เฮ้ยแอนทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
กินผลไม้
ผลไม้เหรอไม่กินข้าวเหรอตอนเบรกอ่ะ
กินไปแล้ว เรื่องอะไรแผ่นเบลเลอร์
ไอ้นี่แครอทป่ะ
นี่เหรอ
อ่ะกัด กรอบไหม
อืมดี แต่จานเมื่อกี้ว่าน่าจะแข็งกว่านี้ แต่กำลังดี ผลไม้อบแห้ง
ผักผลไม้อบแห้ง
อืม
ง่ายเวอร์
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ไม่สนใจกินอย่างเดียวเลยเหรอไม่พูดให้เราเลย
ไม่จะพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างอะดูอยู่
มีกล้วยมีขนุนเอาขนุนก่อนมีขนุน
อืม กล้วยขนุนแครอทนะฮะ กระเจี๊ยบ
ไง
ดี นี่นี่กระเจี๊ยบแบบเป็นไส้ อืม เลอเลิศ
ดีตามเลย
มันเป็นออร์แกนิกเลย
แรปเปอร์เหรอ
อืม อร่อยมากทุกคนมันกรอบมาก
นี่คือเสียงฟันแตก มันไม่เสียงผลไม้แล้วเนี่ย
ลองแครอทดู
อ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้น่าจะเสียงดังกว่า
มันใช่ไหม
แหวกแล้วฟันไม่ใช่
อ่ะอันกินขนุนปะ
ต้องทานแล้ว
อ่ะลองลองขนุนเดี๋ยวก่อน
อืมมันหมดปากเลยนะ
นี่นะคะ อยากขายใบส้มโอนะทุกคน
จะขายทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับผลไม้อบแห้งนะฮะนะใครสนใจ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพผลไม้อบแห้งเอาเลย
ไม่ลองดูว่า
ก็อร่อยตามธรรมชาติ
อืม
นะฮะใครสนใจโอ้ผลไม้เพียบ
มีหลายอย่างมีทั้งผักและผลไม้
อืม สนใจ นะ
เดี๋ยวให้เขาหยุดปากก่อนนะคะให้น้องให้น้องได้แบบพักก่อน
หมดปากเลย
คือไม่รู้จะขายให้หรือจะกินเลยเนี่ยไม่รู้จะขายให้หรือจะกินเลย อืม
ฝากด้วยครับอยากขายใบส้มโอนะฮะผลไม้อบแห้งนะครับใครสนใจซื้อได้ที่เพจอยากขายใบส้มโอร้อยห้าสิบเก้าเนาะ นะฮะ สั่งซื้อได้เลยจ้า
กรอบอร่อยมาก